สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Secret Cosplay ค่ะ วันนี้อีฉันนะคะมาพร้อมกับฉากอันดูดีนะคะ เนื่องจากเออเมื่อวานโดนด่าไปนิดนึงนะคะก็เลยต้องมาพร้อมกับฉากอันดูดี แล้วก็คลิปที่มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้า Yunjin กันเลยนะคะ อันดับแรกของการแต่งหน้าของเราเนี่ยเราต้องลงสิ่งที่เรียกว่าสเปรย์น้ำแร่ สเปรย์น้ำแร่นะคะ แนะนำให้ลงก่อนแต่งหน้า ฉีดไม่ต้องเยอะมากขนาดนี้นะ <laughs> ตอนนี้ไอสเปรย์น้ำแร่ค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำคลิปไม่ใช่ makeup แบบพูดอย่างเงี้ย มันทำให้รู้สึกว่าคนดูเราน้อยลง <laughs> ใช่ค่ะ คนดูเราน้อยลง เพราะฉะนั้นเราจะทำคลิปที่แบบว่า เฮ้ย เป็นการแต่งหน้าแบบเดิมนะคะ นั่งนั่งบ่นเม้ามอยแบบเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตนี้จะไม่ค่อยมีเรื่องอะไรจะบ่น แต่ก็จะบ่นให้ฟังก็แล้วกันนะคะ อ่ะ เราจะมาลองบำรุงกันนะคะ บำรุงจะเป็นตัวสมูทโตะนะคะ ตัวละครที่เราจะแต่งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวละครที่เป็นนักแสดงงิ้วนะคะ ในบทบาทของเกม แต่ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ ก็สามารถให้ไปค้นหาตาม Google ได้นะคะ หรือจะเข้าไปโหลดเกมลองเล่นดูก็ได้นะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆค่ะ แต่แค่ช่วงนี้ติดเกมนี้เป็นพิเศษใส่ไข่ รองพื้นรองพื้นนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรองพื้นเจ้ายิ่ง โอเค ไม่ออก ควรซื้อใหม่ อันนี้จะใช้รองพื้น fit me นะคะ มาผสมด้วยกัน เออ มีบางคนถามมาเหมือนกันว่า เฮ้ย ถ้าผสมรองพื้นจะเป็นไรไหม ไม่เป็นไรนะคะ แต่ต้องผสมให้มันเนื้อเกลี่ยให้มันเข้ากันนะคะ เราจะไม่ใช้มือเกลี่ยนะ เราใช้แปรงเกลี่ยนะคะ เอาแปรงเบอร์ไหนดี มีหลายเบอร์ซะเหลือเกินนะคะ ผสมผสม อ่า เพราะว่าถ้าเป็นแปรงหัวแบบบานๆ ทุกคนเราจะบอกนะว่ามันซักออกยากมาก เพราะแบบว่ามันด้วยความหัวบานเนาะ แล้วแบบเป็นเนื้อรองพื้นอะ โดยส่วนตัวคิดว่าซักออกยาก แต่ถ้าใครคิดว่าซักออกง่ายก็ก็ใช้ใช้ไปเถอะนะคะ อ่ะ เราก็แต้มสีให้เป็นแบบว่า feel แบบเหมือนเราจะลงสีอ่าลงสีผ้าใบอะไรต่างๆ นานามากมายนะคะ เอาล่ะค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแต้มนะคะ อ่า อย่างนี้ หรือว่าถ้ารู้สึกว่าการแต้มแบบนี้ไม่ทันใจ ก็ล่าสุดหลังจากที่มีคน message มาใช่ไหม เราก็ด้วยความที่ว่าเราก็เป็นคนตอบ message แหละ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนตอบที่แบบได้ตอบอะไรขนาดนั้น เพราะส่วนใหญ่ก็จะตอบ message ขายของมากกว่า บางคนคือทักมาแบบน่ากลัวจริงนะแบบเช้ากลางวันเย็นอะ oh my god จริงๆก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ถ้าเพเพว่างเพจะตอบนะคะ เพอาจจะไม่ไม่ได้ตอบแบบที่ทุกคนคาดหวังอะนึกออกใช่ปะไม่ได้ตอบแบบว่าเออ จะตอบตลอด everything jingle bell ต่างๆ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ในส่วนด้านนี้ลงคอด้วยนะคะ เดี๋ยวหน้าลอย เดี๋ยวหน้าลอยเกินไปมันไม่ work นะคะ หลังจากที่เราลงรองพื้นเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมาลงแป้งพับกัน ทุกคนจะใช้เป็นอะไรก็ได้ แต่ฉันจะใช้เป็นอันนี้นะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีอันอื่นให้ใช้แล้ว <laughs> อ่ะ อันนี้เราใช้พับนะคะในการลง เพราะว่าเราต้องการความเขาเรียกเดี๋ยวปกปิดแบบสุดๆนะอ่ะแต่ถามว่าถ้าใครหนังหน้าดีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องลงหนาเบอร์นี้ แต่ด้วยความที่ว่าช่วงนี้ฉันอดหลับอดนอนไม่ค่อยได้หลับได้นอนนะคะ ฉันก็จะลงหนากว่าปกติสักนิดหนึ่งนะคะ ตัวละครเนี่ยเพสังเกตได้ว่าเอ่อคิ้วของตัวละครมันจะมีผมหน้าม้าปิดนะคะ ก็เราจะไม่เราจะไม่เขียนเล็บคิ้วตามตัวละครนะ เราจะเขียนตามคิ้วของเราเลย เพราะยังไงเดี๋ยวหน้าม้ามันจะปิดคิ้วไปเสี้ยวหนึ่งเผลอๆมันอาจจะปิดคิ้วหมดเลยก็ได้นะคะ การที่แบบมันปิดคิ้วหมดอะข้อดีอย่างหนึ่งอะตรงที่ว่าเวลาเราแต่งคิ้วออกมา ถ้าเราเขียนคิ้วหนาหรือเขียนคิ้วบางอย่างเงี้ยมันก็ไม่เห็นนะ <laughs> คือเพชอบมากการแต่งตัวละครเนี้ยเพราะมันไม่จำเป็นต้องบรรจงในการเขียนคิ้วให้มันดูแบบมี character อะไรขนาดนั้นอะเมื่อเราทำการลงหน้าเสร็จแล้วเราจะมาลงอายแชโดว์กันค่ะอายแชโดว์วันนี้นะคะเป็นอายแชโดว์ที่เราได้มาในราคาเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ มีหลายคนอยากให้เอาตัวนี้มารีวิวหลายครั้งมากเพไม่ได้หยิบขึ้นมาสักทีเลยนะคะ ก็ทำให้วันนี้เราจะได้มาใช้กันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นสีเบอร์อะไรวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเฉดมันจะเป็นเฉดประมาณนี้เอ้ยดูน่ารักปะอันนี้เป็นอายแชโดว์นะคะ แบรนด์จีน อันนี้สามารถยังหาได้ใน Shopee นะคะ หรือถ้าใครคิดว่า Shopee มันแพงไปก็ไปสั่ง pre-order จีนก็ได้นะคะ วันนี้เฉดที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นเฉดออกเป็นสีประมาณนี้เห็นปะ ย่าใช่ค่ะ character ของเราจะเป็นออกแนวละครงิ้ว เพราะฉะนั้นเฉดแดงมันค่อนข้างที่จะมาพิเศษ อาจจะไม่ได้ใช้อายแชโดว์ตัวนี้ตัวเดียว คือตัวนี้อยากจะแนะนำทุกคน เพราะว่าตัวนี้คือเป็นอายแชโดว์ที่เพคิดว่าแบบเฮ้ยมันใช้กับ everyday look ได้ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะติดดีติดทนเลยนะคะ ก็ลองไปใช้กันดูได้นะคะ ตัวนี้นะคะอ่า ลงเปลือกตานะคะ ความที่เราแต่งเป็นคณะละครงิ้ว เดี๋ยวสีแดงต้องมาแน่นอนค่ะทุกคน เราจะวาดให้แบบว่ามันตวัดขึ้นไปนะคะ อย่างนี้นะคะ คือฉันน่าจะไปฝากเงินที่ธนาคารตามปกติแหละนะคะ แล้วเราไปเจอน้องคนหนึ่งที่เขาน่าจะฝากเงินหรือเออหรือถอนเงินก่อนหน้าเราเนี่ยแหละใช้บริการตู้ธนาคารอยู่ก่อนหน้าเราแล้วแบบว่าน้องได้สลีปแล้วสิ่งที่น้องทำฉันตกใจมากแม่ คือน้องโยนสลีปต่อหน้าฉันเลยเว้ย คือแบบ feel เหมือนแบบว่าแกเคยดูหนังบาร์บี้ปะคือน้องแบบกดเงินมาน้องได้สลิปตอนแรกฉันก็คิดว่าแบบเฮ้ยน้องจะเดินออกไปอย่างปกติชนไม่ สิ่งที่น้องทำก็คือแบบโยนสลิป แล้วก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเดินเดินเดินออกออกไปฉันแบบฉันฉันยืนเอ๋ออยู่แบบประมาณแบบสามสี่วินาทีได้ ก่อนที่ฉันจะแบบฮะอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอคือแบบ คือยอมรับว่าน้องยังเป็นนักศึกษานักเรียนอยู่นะคะ ซึ่งเราก็รู้ด้วยว่าโรงเรียนอะไร แต่เราจะไม่พูดในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็น discredit โรงเรียนไปนะคะ อันนี้เพว่ามันจะเป็นเรื่องของส่วนบุคคล แล้วตอนแรกฉันก็นึกแบบว่าเฮ้ยน้อง น้องอาจจะ feel แบบว่าเฮ้ยอาจจะตกใจอะไรบางอย่างหรือเปล่าทำไมถึงโยนสลีปขึ้นหัวอย่างนั้นสักพักหนึ่งน้องก็เหมือนวนเข้าไปที่ตู้ธนาคารเหมือนกับว่าลืมอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะเดินเลิ่กลั่กออกไป ไม่ไม่ไม่ค่อยมี ฉันจะเรียกว่ามารยาทจะถูกไหม ฉันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่หนูหนูไม่ควรทำนะคะลูก คือถ้าแบบว่าหนูได้สลีปเงินมาแล้วหนูก็ควรที่จะทิ้งถังขยะที่อยู่แถวนั้น แต่หากว่ามันไม่มีเหมือนเคสเมื่อวานนี้ คุณน้องจะโยนทิ้งแบบนั้นไม่ได้นะคะ คุณน้องต้องเดินไปหาถังขยะนะคะ อ่า คือตอนสมัยเด็กๆอ่ะฉันเคยได้ยินสิ่งที่อาจารย์ฉันเคยพูดประมาณว่าเฮ้ยเด็กๆอะนะแบบมันชอบแบบ เออมีขยะตรงไหนก็ทิ้งตรงนั้น ซึ่งฉันไม่เคยเป็นเด็กอย่างนั้นไงฉันก็จะไม่ get feel อาจารย์เราจะลงเป็นสีนี้นะคะ นี่สีนี้นะคะเป็นสีแดงเออแดงเลือดหมูนะคะลงทับไปบริเวณสีส้มที่เราลงไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ ก็จะไม่ get feel อาจารย์ว่าเฮ้ยอาจารย์ด่าอะไรว่ามันจะมีเด็กแบบนั้นจริงเหรอเมื่อวานเห็นคาตาเลยคือแบบทิ้งขยะต่อหน้าต่อตาเป็นการทิ้งที่แบบว่าเป็นการเหมือนเหมือนจงใจทิ้ง My God อันนี้เขาเรียกว่าได้สลิปตรงไหนทิ้งตรงนั้นนะ เมื่อก่อนจะได้ยินสิ่งที่อาจารย์พูดว่ากินตรงไหนทิ้งตรงนั้นอันนี้ได้สลิปตรงไหนเออทิ้งตรงนั้นนะ เกินไปนะหนูนะ อ่าเฉียวคมเข้มสวยงาม <laughs> ใช้พาเลตกู้ชีพค่ะ แทนแทนแทนตัวนี้ยังหาซื้อได้อยู่นะคะจะใช้สีแดงเอ่อเฉดไหนดี สีแดงอันนี้นะคะแดงเข้มที่สุดในพาเลตนะคะอันนี้จะใช้แปรงให้มันหัวเล็กลงนิดนึงอ่าเป็นแดงแบบแดงแดงจริงๆอยากให้มันแดงกว่านี้แต่ว่าเรามีแดงแค่นี้จริงๆก็จะลงไปนะคะบริเวณเปลือกตา อ่า เขียนให้เป็นกรอบเป็นกรอบขึ้นมานิดนึงอ่าให้ดูเหมือนมีอะไร เคยนะเวลาเราแต่งคอนเมื่อก่อนอะ จะชอบมีคนที่แบบว่า แซวเราแล้วว่าแบบแต่งหน้างิ้วหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ หนูแต่งหน้างิ้วสนใจพี่แล้วค่ะ <laughs> วันนี้หนูได้มาแต่งหน้างิ้วสมใจพี่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะแต่งตัวละครอะไรก็ช่างอะบางทีไม่ได้ลงอายแชโดว์สีแดงด้วยนะมีคนทักแบบหนูแต่งหน้าไปเล่นงิ้วเหรอลูก โอ้ my god ทำไมต่างจังหวัดชอบทักอย่างนี้ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่แต่แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าใจก็ได้นะคะเราก็จะเขียน dolly eye นะคะอันนี้เราใช้เป็นสีแดงเขียนเป็น guideline ไปก่อนนะ นี่แล้วก็ tap ๆเข้าไปข้างในนิดนึงให้มีความแบบอ๋อมีความมิติ นะ แล้วก็เขียนข้างหนึ่งด้วยนะคะ เฮ้ยไอ้ยา ฉันจะเล่าเรื่องอะไรนะคุณแอมฉันลืมไปแล้ว ฉันเล่าไปหมดหรือยังวะ มันต้องมีอีกสิฉันคิดก่อน นี่นะคะ จากนั้นค่ะเราจะใช้แปรงหัวตัดนะคะแบบนี้โอมนะโม ขอให้ข้าสวยสวยสวยแล้วก็สวยฟู่อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำลายเปื้อนหมดไม่ได้นะคะเราก็จะพยายามเขียนให้ดูบางเบา บางเบาอะไรเบาๆมาตั้งแต่สีตาก็ไม่เห็นเบาแล้ว คือบอกทุกคลิปแต่แบบอยากแต่งให้มันดูบางเบาไม่เบาตั้งแต่สีตาทุกคนทุกคนอย่าเชื่อเพนะคะไอ้คำว่าบางเบาของเพมันมันก็หนาทุกรอบแหละจะเอ่อใส่ dolly eye ข้างล่างนะคะ dolly eye วันนี้จะใช้เป็นสีขาวเพเป็นอะไรตัวนี้ค่ะ ก็ใช้เป็นสีขาวตรงนี้ แทะๆไปนะคะ จริงๆอยากได้เป็นขาวแบบขาวแบบขาวขาวอะแต่หาไม่ได้แล้วอะ มันก็ต้องเป็นขาว glitter เลยเนาะทาใต้ตานะคะ ตรงกลางตาให้มันมีความแบบ สว่างอ่าปะสว่าง สว่างคาตาไปเลยอ่ะละค่ะก็มาถึงตัวอายแชโดว์นะคะ ตัวไฮไลท์ที่เราอุตส่าห์เปิดตั้งแต่ต้นเรื่องนะคะ สีนี้นะคะ เป็นสีออก คือเราจะแดงโง่ๆไม่ได้ไง เราจะแดงโง่ๆไม่ได้ เราต้องแดงแบบ เออมีลูกเล่นนิดนึง ถึงแม้ว่าตอนถ่ายรูปมันจะไม่ค่อยเห็น แต่ว่าคิดซะว่ามันมันลงไว้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราใช้เป็นสีเอ่อที่มันดูมีความ glitter เยอะขนาดนี้ เป็นคน เป็นคนที่แบบว่าชอบ glitter ค่ะ คือตอนแรกว่าจะใช้แปรงจุ่ม แต่เคยลองใช้แปรงจุ่มแล้ว สีไม่ติดเลย ก็ ใช้นิ้วค่ะ หรือไม่ก็จะเป็นออกแนวแบบเออเขาเรียกอะไรนะ ที่มันคล้ายๆสำลีสำลีโฟมๆยางๆหน่อยอะนะ tap อ่ะ แล้วเราก็จะ tap นะคะ ถามว่าตัวละครขนาดนี้ไหมไม่ขนาดนี้ แต่ด้วยความที่ว่าฉันคือฉัน ฉันคือคนที่ชอบ glitter เพราะฉะนั้นฉันจะใส่ glitter ได้ทุกตัวละครที่ฉันอยากใส่ขอตัวละครชายเพจะใส่ glitter ไหมแน่นอน ตอนแรกอะเราก็ไม่ใช่คนติดติดอะไรแบบแนวแบบเพชรเพชรแบบ glitter หรอกนะ แต่ด้วยความที่ว่าพอเวลามันถ่ายในที่มืดแล้วมันสว่างไงมันแบบดูเหมือนตามันมีอะไรอะเราก็รู้สึกแบบ oh my god เราต้องใช้แล้วแหละ แล้วแบบในบางครั้งอะนะเวลาเราถ่ายแบบระยะสามเมตรอย่างเงี้ยทุกคนเห็น glitter เราก่อนนะไม่ได้เห็นหน้าเราหรอก เคยมีคนหนึ่งที่ทักด้วยนะว่าแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนแกชื่ออะไรอะคนที่ลง glitter ที่ตาแบบหนักๆอะสรุปก็คือไม่ได้จำกูที่รูปลักษณ์เลย คือจำกูที่ glitter บนตากูที่ใช้เป็นสิ่งนี้ค่ะ ลิปสติกที่ทาแล้วไม่เคยออก อย่าหาทานะ ฉันพยายามลบลิปนี้ประมาณสามวันได้กว่ามันจะออก ความแบบว่าแดงแดง แต่ถามจริงว่าขั้นตอนนี้สามารถใช้ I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  เขาเรียกอะไรนะ อายแชโดว์ด้วยไหมมันใช้ได้แหละทุกคน แต่ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่ อยากจะใช้สิ่งนี้เราก็จะใช้สิ่งนี้นะคะก็จะเกี่ยวนิดนึงเกี่ยวนิดนึงให้มันแบบ soft ลงตอนแรกก็จะไม่ใช้หรอกแต่พอเวลาเห็นในกล้องแล้วแบบมันไม่ work ว่ะ เกียร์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 ที่จริงใช้นิ้วเบนแต่ด้วยความที่มันล้างออกยากนะคะใช้นิ้วเบนก็นิ้วก็คงไม่ได้ล้างออกยากเหมือนกันใช้แป้งก็ได้เนาะ เป็นก้อนอะเกี่ยวไม่ดีมันเป็นก้อนอะ มันว่า tap เพิ่มอีกแล้วเจ้าแม่ tap เพิ่ม ขอโทษต้องบอกไว้ก่อน มันจะได้ประมาณนี้คือความแบบ glitter สุดมากด้วยความที่ glitter เราหายไม่เป็นไรเดี๋ยวทาเพิ่ม แต่ยังไงก็ได้ที่ตัวเองพอใจ เวลาบางคนบอกว่า เฮ้ยเราแต่งงานไม่ดีเลยเราอย่าไปบั่นทอนกำลังใจตัวเองใช้อายไลเนอร์นะคะยี่ห้ออะไรก็ได้แต่เราจะไม่แนะนำยี่ห้อนี้เพราะยี่ห้อนี้เขาแห้งช้า คนเราเนื้อสูเราจะกรีดให้มันตวัด อะย่อ อะย่อ อย่าให้มันยาวถึงกกหูเพราะนั้นก็ยาวไป นี่เราจะได้ประมาณนี้นะคะมันจะดูมีอะไรขึ้นมาเยอะเลยนะคะเห็นไหมมองดูตรง กรีดใต้ตานิดนึงนะ ให้มันดูมีความแบบแอนิเมชันแบบนี้นะคะ คือบางคนอะเวลาคอสเพลย์อะจะชอบบั่นทอนตัวเองว่าแบบว่าเออทำไมฉันไม่คอสดีเท่าคนนั้นคนนี้คนนู้นวะเราเราไม่อยากให้ทุกคนบั่นทอนกำลังใจตัวเองอะเรารู้สึกว่าการคอสเพลย์มันก็คือการ สำหรับเพลงนะมันเป็นการคอสเพลย์มันคือความชอบอะเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเราไปเปรียบกับใครก็ได้นะทุกคนเราก็คอสไปเราชอบแบบไหนเราก็คอสแค่นั้นแหละเราอย่าไปคิดเยอะนะคะถ้าคิดเยอะแล้วมันปวดหมองอ่ะล่าสุดก็คือกรีดตาไม่เท่ากันละหนึ่ง <laughs> เวลาเรารู้สึกว่าเอ้ยเขียนใต้ตามันดูเขียนยากจังเลยเวลาเราเห็น beauty blogger ต่างประเทศนี่ที่แบบว่าเขาดูมีความชำนาญการที่เอาแทงเข้าไปในดวงตาไม่ใช่นะคะเขามีการแบบค่อยๆเขียนใช่ไหมเรารู้สึกมันยากไปดึงหนังตาลงมานิดนึงแล้วก็เขียนข้างในค่ะมันจะง่ายขึ้นนะคะ ก็ลองฝึกเขียนบ่อยๆเอาจริงๆมีหลายคนถามบอลหนักมากว่าเฮ้ยกรีดอายไลเนอร์ยังไงให้มันเท่ากันเพก็ไม่สามารถตอบได้เพราะขนาดเนี้ยทุกวันเนี้ยเขียนคิ้วกับกรีดอายไลเนอร์ยังเขียนไม่เท่ากันเลยนะคะต่อไปนะคะคิ้วของตัวละครนี้เนี่ยจะสีออก ม่วงม่วง ม่วงจ้ะม่วงม่วงนะจ๊ะม่วงนี่นี่นี่แต่ด้วยความที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา test สีก่อนอ่า มันอาจจะม่วงไปเพราะวิกที่เขาให้มาจะเป็นสีออกนี้อ่า ฉันชอบแพ็กเกจเขามากเพราะด้วยความที่แพ็กเกจเขาเนี่ยเขียนเขียนแทบทุกอย่างเลยว่ามันคือของตัวละครอะไรสงสัยเขาน่าจะมีเยอะเออแต่ฉันชอบแพ็กเกจเขานะคะเห็นปะสีมันจะดูโดดเวลาเราเขียนคิ้วอะเพแนะนำนะว่าให้เขียนสีคิ้วให้มันเข้มกว่าสีผมที่เราจะใส่เพราะเวลาเราเวลาเราถ่ายรูปออกมาแล้วอะมันจะไม่ลอยเว้ยทุกคนอย่างเช่นถ้าสมมติว่าวิกเราเป็นสีออกขาวใช่ไหมขาวขาวจั๊วเพไม่แนะนำให้เขียนสีขาวแบบขาวจั๊วเพราะว่าเออเวลาเราถ่ายรูปมามันจะดูตลกแบบเหมือนคิ้วเรามันลอยขึ้นมาจากใบหน้าทั้งหมดอะนึกออกใช่ไหมเพก็ขอแนะนำให้สำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยมีวิกอะไรอย่างเงี้ยจะแต่งคอใช่ปะก็แนะนำให้เขียนสีคิ้วให้มันเข้มกว่าสีวิกนะคะหรือว่าถ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยแต่ว่าบางตัวละครฉันก็ไม่รู้ควรจะเขียนอะไรสีอะไรเลยก็แนะนำว่าให้เขียนเป็นสีน้ำตาลถ้าคิดอะไรไม่ออกแบบเพเพก็ทำบ่อยนะคะเวลาเราคิดอะไรไม่ออกว่าจะเขียนเป็นสีอะไรดีก็เขียนเป็นสีน้ำตาลแต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นสีแบบ color ประมาณเนี้ยสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามเขียนให้มันเป็น undertone เดียวกันกับสีวิกก็จะอิงตามแอนิเมชันหรือเกมที่จะ cos นะคะวันนี้สีมันค่อนข้างที่จะเป็นม่วงเข้มเพราะฉะนั้นเราใช้ม่วงนี้ไม่ได้นะคะเราต้องเอาม่วงนี้นะคะผสมกับสีไหนดีผสมกับอีสีข้างๆค่ะ สีข้างๆนี่สีอะไรเนี่ย สีน้ำเงินเหรอสีน้ำเงินที่ดูไม่เหมือนน้ำเงินเลยอ๋อสีน้ำเงินมันโดนแป้งฝุ่นมันก็เลยดูไม่เหมือนน้ำเงินเลย <laughs> โอเคเราใช้สีม่วงนะคะผสมกับสีดำใน palette นี่คือสีดำใน palette ที่มันมีแค่นี้จริงๆนะ เห็นปะสีเข้มกว่าวิกนะคะ เราจะมา ปัดแก้มค่ะ วันนี้เราใช้สีของ Nemo เอ้ยไม่ใช่ Nemo Nivo Nemo นะมันป่านะคะคนละเรื่องกันนะเราจะปัดช่วงบริเวณโหนกแก้มนะคะ อ่าให้มันดูแบบ หรือไม่นะคะ ถ้าทุกคนกะบริเวณไม่ออกว่าอีโหนกแก้มเราอยู่ตรงไหนให้เรายิ้ม ยิ้มอย่างนี้นะคะแล้วเราก็ค่อยๆปัดกัน เราไปได้ item สุดน่ารักตัวหนึ่งมา มันจะเป็นสี ไฮไลท์ที่เพมองว่ามันเป็นสีที่สวยมาก มันมีความวิ้งวับ เป็นสีชัดมาก อ๋อขอโทษค่ะไม่เคยลองใช้มาก่อนก็เลยจะดู reaction เวอร์เป็นพิเศษนะคะ ถ้าอันไหนที่เคยลองใช้มาก่อนเนี่ย reaction มันอาจจะไม่เวอร์เท่าไหร่นะคะ แต่อันนี้ก็คือไม่เคยลองใช้มาก่อน เออแนะนำนะคะ มันจะมีแปรงที่เป็นบานๆนะคะ ที่เขาเอาไว้ปัดไฮไลท์อะค่ะ แปรงตัวนั้นจะใช้ได้ดีกว่าแปรงตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือเออเหมือนเหมือนใช้ใช้ใช้แก้ขัดมันไปก่อนนะคะ เพราะช่วงนี้เพก็ยังไม่ได้อัปเดตพวกแปรงแต่งหน้าใหม่นะคะ ยังคิดอยู่เลยว่าจะซื้อยี่ห้ออะไรดีนะคะเออสีน้ำตาลนะคะ ลงเป็นไฮไลท์นะคะ หรือว่าถ้าใครมี contour หรือมีอะไรอย่างอื่นที่สามารถลงเป็นไฮไลท์ได้ก็ลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็สึกเข้มไปนะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราไปแก้ที่หลังได้นะ เมื่อเรารู้สึกว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะลงไฮไลท์ที่มันดูแบบหนักไปใช่อีตรงตรงนี้แล้วมันหนักไปมาก เราใช้แป้งค่ะ ตบ มารุยะที่ผ่านมาที่เราไปเจอพี่เชนมา เราจะเล่าเรื่องของคนคนหนึ่งให้ฟัง แต่ว่าคนคนนั้นอาจจะดูคลิปนี้หรือไม่ดูก็ไม่รู้นะ คือตอนที่เรากำลังที่กรีดกราร์ดอยู่กับพี่เชน เพราะเราเป็น เอฟ ซี พี่เชนเขามานะคะ แล้ว เอฟ ซี พี่เชนมากก็เลยแบบเออเนี่ยที่ไปงานมารุยะเนี่ยก็เพราะอยากไปเจอพี่เชนไม่มีอะไรหรอกเออเพราะว่ารอบแรกที่ไปที่ที่พี่พี่เชนไปออกบูธอะเราก็เราก็ไปเจอพี่เชนเหมือนกันแต่ว่าต่อแถวไม่ทันของหมดก่อนนะคะ แล้วก็มีน้องน้องคิวที่เป็นคนใจดีใจดีของเรานะคะ ได้ทำการซื้อของมาให้ก็คือฝั่งน้องคิวฮิวนั่นแหละ แล้วประเด็นก็คือตอนที่เรากำลังถ่ายรูปคู่กับพี่เชนอยู่นั้น เรื่องมีอยู่ว่ามันมีน้องคนหนึ่ง คือเพจำหน้าไม่ได้นะจำได้ว่าเขามากันสองคนเป็นผู้หญิง เอ่อตอนที่เรากำลังถ่ายรูปคู่กับพี่เชนอยู่นั้น เราได้ยินเสียงน้องเขา คือบูธมันก็ไม่ได้กว้างไงนึกออกใช่ปะคนก็แบบต่อแถวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งระหว่างที่เรากำลังถ่ายรูปอยู่นั้น มันก็มีน้องคนนึงที่แบบมากับเพื่อนเขาน้องคนนึงเนี่ยน่าจะเป็น เอฟ ซี พี่เชนแหละ แต่อีกคนนึงก็เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็น เอฟ ซี พี่เชนเหมือนกันหรือเปล่า อาจจะมาขอขอแบบ ขอถ่ายรูปกับพี่เชนคนเดียวหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราอุดหนุนของแล้วเขาเรียบร้อยแหละ อืม น้องมากับเพื่อน แล้วเพื่อนน้องก็ได้ทำการแบบคุยกับเพื่อนแบบ เฮ้ยแก อุ้ยนั่นมันพี่เชนนี่แบบกรีดกราดกรีดกราดกันแล้วก็อ๋อเออเออเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรด้วยความที่เราก็ปิดแมสแล้วเราก็แบบกำลังถ่ายรูปอยู่ ซึ่งเขาก็ถ่ายรูปแบบว่า เออ ซึ่งคนที่เราฝากถ่ายรูปเขาก็เป็นคนดีมากเลยนะเขาถ่ายรูปให้เราหลายช็อตมากนะคะ แล้วเพื่อนน้องอ่ะ เลยคือ เพื่อนน้องแบบแล้วก็มองแล้วเพื่อนน้องก็มองมาที่เราเว้ยซึ่งเราก็แอบแบบห่างห่างตายังเห็นอยู่ เพื่อนน้องก็แบบว่าเออพี่คนนั้นใช่ยูทูบเบอร์ป่ะที่ทำช่องแนวคอสเพลย์อะเริ่มคิดในใจแล้วนะจุดนั้นคือมองรอบๆกูไม่เห็นยูทูบเบอร์แนวคอสเพลย์เลยนอกจากกูเนี่ยก็เริ่มคิดแล้ว ฉันเป้าว่าฉันเป้าว่า แล้วเราก็เลยพูดว่าแบบว่า เฮ้ยไม่แน่ใจอ่ะแต่จำได้ว่าเหมือนกับว่าพี่คนเนี้ยเขาน่าจะเป็นยูทูบเบอร์มั้งที่แบบทำสายคอสอ่ะคือต้องเข้าใจปกติเราจะไปกับชาติไงและทุกและน้องๆหลายๆคนจะ จำจำภาพจำได้ก็คือเราจะไปกับคุณชาติที่เป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆไงแต่ด้วยความที่วันนั้นไม่ได้ไปกับชาติแต่ไปกับน้องหยก เออมันก็เลยยังมีเขินของอาการแบบไม่แน่ใจและด้วยความที่ว่าวันนั้นอะไม่ได้พกกล้องไปเราไป vlog เนี่ยเฮ้ยเมื่อก่อนเราดูพี่คนนี้บ่อยมากเลยนะอะไรแบบเนี้ยคือตอนแรกอะพูดแบบไม่มั่นใจหลังๆเริ่มพูดแบบทรงมั่นใจแล้วดูพี่คนนี้บ่อยมากเลยนะเฮ้ยแต่แกช่วงเนี้ยฉันไม่ค่อยเข้าไปดูพี่เขาเลย น้องอย่าลืมมาดูคลิปพี่ด้วยนะ เสียใจว่ะ เข้าใจแล้วแหละทำไมยอดวิวมันหายอะ น้องคุยกับเพื่อนไงแต่คุยดังไว้หน่อยนะคุยแบบคุยแบบเชิงเหมือนกระซิบอะแต่แต่คือคนข้างหน้าคือได้ยินนะเธอ ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินเพราะฉะนั้นเราจะกบปากสักนิดนึง แต่มารุยะก็ไม่ค่อยได้คุยกับใครหรอกนะจริงเพราะว่าส่วนใหญ่คือ เดิน หา พี่เทมแล้วก็พี่เชนแต่ต้องขออภัยเราอยากซื้อของพี่พี่เทมมากแต่เสือกไม่มีตังค์แล้ว <laughs> วันนั้นเอาตังค์ไปห้าร้อยทุกคนคือเวลาเพไปงานคอร์สอะเพจะพกตังค์ไปสักประมาณพันสองพันเงี้ยใช่ปะแต่ด้วยความที่ว่าวันนั้นอะเป็นวันที่เราแบบจำกัดงบมากเลยเรามีตังค์ติดตัวอยู่แค่ ห้าร้อยบาทถ้วนเราบอกว่าเราไม่ค่อยได้ใช้นี่แหละถ้าเป็นตินตินข้างใน มีความเป็นตินจินนะคะตินตินมันดูดีกว่าที่ฉันคิดแต่ละสู ปกช่องเราดูดีกว่าเดิมค่ะเนื่องจากว่าเราตบตีกับคุณกายนะคะหลังจากที่คุณกายเนี่ยเขาได้ทำการมา survey ช่องเรานะคะแล้วก็ได้ทำการด่าเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เออเรา มีปกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คอนแทคเลนส์ที่เราใช้นะคะเป็นคอนแทคเลนส์งานจี แต่เรื่องที่ว่าการใส่คอนแทคเลนส์ก่อนหรือหลังแต่งคอร์สอันไหนดีกว่ากันนี้ขึ้นอยู่ที่ความสะดวกนะคะตอนนี้ฉันก็ได้ทำการหลับตาเพราะว่ารู้สึกแอบเขินเล็กน้อย เจเฟสตอนแรกอ่ะคือทุกคนต้องบอกก่อนนะคะว่างานเจเฟสตอนแรกที่เราจะไปอ่ะคือเราคิดเลยนะว่าต้องไปแน่ๆ Japan Expo สุดท้ายไม่ได้ไปค่ะ นี่คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการแต่งตัวละครผู้หญิงค่ะนั่นคือขนตาปลอมทุกคนเห็นปะมันจะเป็นขนตาปลอมแบบเซ็กซี่เห็นปะ อ่ะดูดีไหมทุกคน ขนตาปลอมเราดูดีมากแต่ก็ใช้มาสองสามงานแล้วเพราะว่าเราก็ไม่ใช่ไม่มีงบค่ะไม่อยากซื้อใหม่แค่นั้นเองก็ที่ขนตาปลอมเราใช้เป็นของตัวนี้นะคะถือว่าติดแน่นคงทนกระพันอยู่นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตมา present สิ่งนี้ก่อนก็แล้วกันนั่นคือชุดค่ะ ก็ตัวชุดเนี่ย อันนี้เราไปเช่ามานะคะสำหรับวาร์ปเช่าก็ร้านนี้เลยนะคะ ร้านที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถเข้าไปทักแชทนะคะ แล้วก็เข้าไปเช่าชุดเขาได้นะคะอ่าเพต้องขอบคุณชุดจากทางร้านด้วยนะคะอ่ะอันดับแรกนะคะสำหรับชุดของตัวละครนี้นะคะ สิ่งที่เพได้มาคือตัวชุดค่ะ กล่องเขาให้มาดีมากเลยทุกคนนะคะ แล้วเขาก็แพ็คมาดีด้วยนะคะ เพชอบด้วยความที่ว่าแบบว่า เห็นปะเขาเขียนไว้ชัดเจนเลย คือเขาแบบว่า คือลูกค้าไม่ต้องไปหลงว่าแบบว่า เฮ้ย ฉันจะเก็บของครบไม่ครบ เพราะเขาเขียนไว้หน้าถุงแล้วนะคะว่าตัวละครที่เขาให้มาเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวเราจะมาแต่งให้ดูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัววิกค่ะที่เราให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเนาะเขาจะเขียนชื่อวิกไว้อย่างชัดเจนเลยว่าเป็นวิกของตัวละครอะไรนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวผมของ Yunjin ข้างหลังนะคะ ซึ่งเพไม่แน่ใจว่าวันนี้จะถ่ายเห็นไหมแต่เพจะพยายามถ่ายให้มันเห็นนะคะ จะเป็นเอ่อคลิปหนีบนะคะ แบบนี้ เห็นปะโอเค ขออนุญาตรีวิวชุดนิดนึง แต่ว่าระหว่างรีวิวชุดเนี่ยเราจะมีสิ่งนี้นะคะ อันนี้คือของแถมที่เขาให้มา เขาของแถมมันน่ารักมากทุกคน โอ้ เป็นโฟม ขออนุญาตไม่เอาโฟมออกให้ดูนะ จะเป็นสติกเกอร์ น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ กับการ์ด thank you การ์ดขอบคุณนะคะ น่ารักมากทุกคน อ่ะ โอเค ระหว่างก่อนที่เราจะไปใส่ชุดนะคะ เราขออนุญาต present นิดนึงนะคะสำหรับเออในส่วนของชุดวิก everything ต่างๆนะคะ ในส่วนของวิกของเขานะคะปุ๊บ อ่า แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นหนังหนังหัวเทียมค่อนข้างที่จะดีเลยนะ คือวิกสวยอะทุกคนยอมรับว่าร้านนี้วิกสวย มีอะไรอีก มีตัวชุดนะคะ ตัวชุดขอรีวิวตัวชุดสักนิดนึงนะคะ อ่า เราจับสิ่งนี้ได้ ตัวตัวเอวเป็นผ้า เป็นผ้าหนังค่ะผ้าเอวเป็นผ้าหนังนะคะ แล้วก็จะเป็นสตีลูกแกติดเอาข้างในจะเป็นผ้าล่ม ใช่แหละผ้าล่มนะคะ เก็บ detail ดีนะตัวเนี้ย รีวิวคร่าวๆนะคะ อาจจะไม่ได้ลง detail เยอะเพราะเพราะว่านี่ไม่ใช่คลิปรีวิว นี่คือวีฟแต่งหน้าค่ะ ตัวชุดถือว่ากลิ่นโอเคอยู่ไม่แย่นะคะ ไม่ได้หอมมากไม่ได้เหม็นมาก ถือว่ากำลังโอเคค่ะ ผ้าสกรีนนะคะหนึ่งชิ้น น่าจะอยู่ตรงไหนสักตรงหนึ่ง <laughs> ตลกหน้าตัวเองอะรู้สึกเหมือนตัวเองเป็น baby อะแถมมาให้ด้วยนะเขาเขียนอย่างชัดเจนนะมี vision หนึ่งอัน แล้วก็พ็อปติดพ็อปติดเสื้ออ่า vision แล้วก็พ็อปนะคะ ตัวพ็อปอันนี้ถือว่าสวยมาก ชอบมีความแบบวิบวับดูมีความมี glitter ส่วนนี้ก็จะเป็น vision นะ vision ไม่ได้มีความอะไรมากนะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะ นี่จะเป็นผ้าคลุม ผ้าคลุมเป็นงานสกรีนลาย อันนี้ก็จะเป็นตัวชุดของเขานะคะ นี่ ตัวชุดก็จะเป็นงานผ้าสกรีนลาย ผ้าหนัง แล้วก็จะเป็นผู้ ถือว่าดีดีเลย ชุดนี้ดีเลย ไปเดี๋ยวเราจะไป complete look ค่ะ
唱与诸位听。
Complete look ค่ะ ก็นี่นะคะเป็นลุคนะคะของ Yunjin ในวันนี้นะคะ ถ้ายังไงเนี่ยก็ลองเอาไป adapt ใช้ดูได้นะคะ character ในวันนี้ถือว่าเป็น character ที่ท้าทายเพมาก ขออภัยที่วันนี้อาจจะบ่นไปเยอะนิดนึงนะ เยอะเดี๋ยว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 สองหนึ่ง เอาว่านะคะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ แล้วก็สำหรับใครอยากพูดคุยกันหรืออยากสั่งซื้อสินค้าเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้ description นะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย see you later มีหลายคนอยากเอาให้อยากเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ขึ้นมาสักเลยเล่นสักเลยอะไรล่ะ ฉันอยากฉันฉันอยากจะบอกว่าฉันอยากจะแต่งเป็นตัวละครนั่นอะ ที่มันอยู่ในเรื่องหนุ่มเย็บผ้ากับสาวคอสเพลย์อะอยากแต่งเป็นเขาเรียกอะไรดีอะอยากแต่งเป็นชุด maid มากอะรู้สึกแบบโอ้น่าจะเข้าอยู่นะไอชุด maid ที่ฉันอยากจะแต่งเนี่ย ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะได้แต่งตอนไหนแต่ว่าฉันอยากแต่ง สำหรับมารุยะนะคะ มีคนถามมาเหมือนกันว่ามารุยะไปไหมมารุยะไปค่ะ แล้วก็งานอยุธยาที่จะถึงนี้ก็จะไปด้วยนะคะ งานอยุธยาก็เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าเขาจะจัดงานนะคะ เป็นครั้งครั้งแรกนะคะ ที่ชอบห้างเขามากก็เลยไปนะคะ งานอยุธยาวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ ในเดือนนี้ที่เรากำลัง on คลิปอยู่เนาะก็สามารถที่ไปแวะไปทักทายกันได้ค่ะ ถ้าเจอกันก็เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ อีเพไม่กัดแน่นอนนะคะ นอกจากว่าจะหาเพไม่เจอนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ตั้งแต่ตลอดทั้งชีวิตนี้ที่ทำ YouTube มาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าเชิงแบบหาอีเพไม่เจอนะคะ